สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็นรุ่น Poco X สาม nfc นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอนะคะ จอลูกค้าแตกนะคะ สีจอเพี้ยนนะคะ นี่นะคะ จอเก่าของลูกค้า อันนี้เป็นจอที่เปลี่ยนไปนะคะ อันนี้เช็คทัชสกรีนหน้าจอนะคะ นี่นะคะ วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ นี่นะคะ ทัชได้ทุกจุดเลยนะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอ สีจอไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ นี่นะคะ นี่ นี่ขึ้นสายฟ้าสองสองอัน ตรงนี้ ตรงแบตเตอรี่นะคะ สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะ ขึ้นหน้าขีดนะคะ แล้วก็ สัญญาณซิมขึ้นนะคะ ขึ้นห้าขีด แล้วก็สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นสี่ขีดนะคะ นี่นะคะอยู่ตรงนี้ ข้างๆแบตนะคะ ต่อไปบลูทูธนะคะ บลูทูธใช้งานได้ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มล็อกกดได้ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มลดเสียงนะคะ อันนี้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ด้านนอกของลูกค้าไม่มีมานะคะ ก็จะใช้ บนหน้าจอได้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้นะคะ ใช้แทนปุ่มด้านข้างได้นะคะ นี่ ตัวเครื่องสั่นนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะคะ ต่อไปเช็คสแกนนิ้วนะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ นี่กล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค นะคะ สิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้งานได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงได้ยินนะคะ แล้วก็ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานนะคะ ลำโพงบนได้ยินนะคะ ต่อไปลำโพงล่าง
หก เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการครับ สำนักงานประกันสังคม กด หนึ่ง กรมการจัดหางาน กด สอง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กด สาม
ใช้ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ